ฉันขอสั่ง ห้ามให้เธอเข้าไปกระท่อมนั่น และยุ่งเกี่ยวกับไอ้พันนั่นอีกเข้าใจไหม
เดี๋ยวค่ะคุณแม่ คุณแม่ไปไหนมาคะ
เธอจะมาซักไซฉันทำไม แล้วเธอล่ะ ดึกดื่นป่านนี้ทำไมยังไม่เข้านอน
ดานอนไม่หลับนะคะ ดาเห็นคุณแม่เดินออกไปกะว่าจะเดินตามไปเป็นเพื่อน แต่ก็เดินตามไปไม่ทัน
ฉันอยากไปเดินเล่นของฉันคนเดียว เธอไม่ต้องตามไปเป็นเพื่อนฉันหรอก
เดี๋ยวค่ะคุณแม่ นายพันนี่เขาเป็นใครเหรอคะ พอดีดาไปเดินเล่นแล้วสะดุดหกล้มนะคะ นายพันเขาช่วยพาดากลับมาส่งที่นี่
ทีหลังอย่าไปยุ่งกับมันอีก มันเป็นคนบ้า ถ้าเกิดมันบ้าทำร้ายเธอขึ้นมาจะยุ่ง
แต่ว่าท่าทางเขาไม่ใช่คนบ้าที่ชอบทำร้ายคนเลยนะคะคุณแม่ ดาว่าท่าทางเขาออกจะขี้กลัวด้วยซ้ำไปนะคะ
ฉันสั่งว่าอย่าไปยุ่งกับมันก็เชื่อฉันสิ
เดี๋ยวค่ะคุณแม่ แล้วคนแก่หน้าตาน่ากลัวที่อยู่กระท่อมท้ายคุ้มนั่นล่ะคะเป็นใคร ตอนที่ดาเดินตามคุณแม่ออกไปแล้วพลัดหลงกับคุณแม่ ดาก็เลยไปเจอกระท่อมนี้เข้าด้วยบังเอิญนะคะ
เป็นกระท่อมของคนงานเก่า รับใช้กันมานาน แต่ตอนนี้เขาแก่จนทำงานไม่ไหว ก็เลยต้องเลี้ยงดูกันไปจนตายนั่นแหละ แต่ฉันขอสั่ง ห้ามให้เธอเข้าไปกระท่อมนั่น และยุ่งเกี่ยวกับไอ้พันนั่นอีกเข้าใจไหม
ค่ะ เออ
เลิกถามฉันสักที ฉันง่วงมาก และเธอก็ไปนอนได้แล้ว ยุ่งจริงๆ สินธุ เพื่อเธอ มือฉันจะต้องเปื้อนเลือดอีกสักเท่าไหร่ ฉันจะต้องเจ็บปวดรวดร้าวเพียงใดฉันก็ยอม
อยู่เคียงข้างกัน ต้องการแค่เธอคนเดียว รู้ไหมว่าใจของฉันมันในรักแท้เพียงเรา ขอร้องให้เธออย่าร้างราไปเหมือนในวันเก่า เมื่อฟ้าให้เราได้คืนกลับมาพบกัน